3 ท่า cardio แบบ full body เป็นยังไง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ มาพบกับมะตอยอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มะตอยนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นการเป็นออกกำลังกายแบบ body weight training ซึ่งการออกกำลังกายแบบ body weight training เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ก็คือกล้ามเนื้อมันจะฉีกขาดเล็กน้อยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้กระชับแล้วก็สวยงามขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ย burn ไวมากๆเลยทำตามในทุกช่วงวัยเลยจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันเลยครับ เย้
มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยกับ knee push up นะครับ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าวิดพื้นแบบเบสิกสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ โดยที่หัวเข่านะครับจะแตะพื้น ส่วนมือนะครับจะกว้างระดับไหล่นะครับผม บริหารกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็ไหล่หน้านั่นเองครับ ทำช้าๆนะครับ ยาวไปต่อเนื่อง 40 วินาที10 วิสุดท้าย
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต 10 วินาทีนะครับทุกคน
ต่อกันท่าที่ 2 นะครับ Inch Warm Up ท่านี้เนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ แล้วก็หัวไหล่นั่นเอง จะคล้ายๆกับกึ่งๆเป็นท่าแพลงก์นะครับทุกคน เดินไปช้าๆก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าไวไปเนี่ยอาจจะหน้ามืดได้นะครับ40 วินาที อีก 5 ครับ
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต 10 วินาทีนะครับทุกคน
และท่าที่ 3 นะครับ High Knee Run ท่านี้เนี่ยเราจะวิ่งแบบยกเข่าสูงเลยนะครับผม แตะไปที่ฝ่ามือนะครับ ลดฝ่ามืออยู่ที่ประมาณระดับเอวนะครับทุกคน แล้วก็วิ่งไปเลย อยู่กับที่ยาวไป 40 วินาที เป็นการ warm up เซตสุดท้ายนะครับ หรือว่าเซตเริ่มต้นก็ได้ บริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกายเลย เพื่อให้กล้ามเนื้ออกไหล่แขนแล้วก็ขาเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับการบริหารร่างกายประจำวันมากๆเลย เพิ่มสมรรถนะให้ร่างกายตื่นตัวครับผม 5 วิสุดท้าย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 3 ท่าที่ผมสอนไปในวันนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ที่บ้านเลยนะครับ 3 ท่านับเป็น 1 เซตเราจะได้ทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับตามผมได้ที่หน้าเพจ Dmon เลยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย